สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ก็จะพาไป กู้สวิงกับปักเบ็ดไว้ กู้เบ็ด ปักเบ็ดไว้แปดลัง เดี๋ยวพาไปดูสวิงก่อนเลยครับ คันแรก ไม่รู้จะม่านหรือเปล่า โน่นครับ สวิงดักไว้แถวๆนู้น โน่นแหละ ไป เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเช้าครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ดักสวิงไว้ ดิ้นครับ <coughs> มีตัว สวิงเห็นมีหลายตัวอยู่ โอ้โห ได้ผล ได้ผล <coughs> นี่ เพียบเลย ปลาทั้งนั้น ก็มีทั้งปลาทั้งหอยครับ ช้อน หลายตัวครับ เดี๋ยวตอนไปเทออกได้ดูกันว่าจะมีกี่ตัวครับ เดี๋ยวไปลุ้นกัน ตอนนี้ยังเอาออกไม่ได้ เดี๋ยวไปกู้เบ็ดก่อนครับ นี่เบ็ดลังแรก ว่างเปล่าครับ ว่างเปล่า ไม่มีอะไร ไปลังที่สอง นี่ทุ่งนา นี่หลังที่สอง หลังที่สองก็ไม่มีอะไร เปล่า ไปหลังที่สามกัน จะมีอะไรไหม เช้าส่วนมากก็จะไม่รอดอะไร ไม่เหลืออะไร เพราะหลุดหมด นี่ หลังนี้ก็ไม่มีอะไร เบ็ดแปดลังเนี่ยเมื่อคืนนี้ได้ไปร่วม10ตัวนะเมื่อคืนเนี่ย แต่เช้าจะไม่ได้อะไร พอเช้ามันจะหลุดไปหมด หลังที่สี่ หลังที่สี่ก็ไม่เหลืออะไร ไม่มีว่างเปล่า หลังที่ห้า หลังที่ห้าก็ไม่มีอะไร หลุดหมดเช้า นี่ เปล่า ไปดูลังที่เจ็ดกัน มีเปล่า ลังที่เจ็ด ว่างเปล่าเหมือนกันครับ ก็ ตอนนี้ก็มาถึงลังที่แปดครับลังสุดท้าย ลังสุดท้ายก็ว่างเปล่าเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเลยครับ นี่สวิงเรา รอบเรา ตอนนี้เราจะกลับไปลุ้นกันว่า เราจะมีกี่ตัวอยู่ในรอบนี้ครับ <coughs> เนี่ย เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ ตอนนี้ก็ออกจากสวิงแล้วครับ ดูว่า มีกี่ตัวมาลุ้นกัน นี่ครับ โอ้โห ปลาหม้อล้วนๆ ปลาหม้อ มีปลาช่อนติดมามั่งครับช่อนเล็กๆ ปลาหม้อเยอะมาก นี่ ดักลอบตอนนี้ปลามันลง อากาศมันเย็น ปลาเลยลงน้ำลึก นี่ คนนี้ก็ยุ่งอยู่นี่ อยากจะดูปลามั่ง อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูผลงานเบ็ดเมื่อคืน ได้ไล่ตัวเหมือนกัน7-8ตัวแล้ว อ่ะอีกสักครู่เดี๋ยวพาไปดู อ่ะนี่ก็มาดูผลงานเมื่อคืนปักเบ็ดติดเบ็ดเมื่อคืน นี่ครับปลาช่อน ก็ไล่ตัวอยู่ครับ7ตัว8ตัวครับ เบ็ด8ลัง นี่ตัวดีๆอยู่ พอได้กับข้าวครับ ปลาช่อน ช่อนป๊อก พอหนึ่งเวลา นี่ เบ็ดแปดลังนะครับ นี่เบ็ดแปดลัง เบ็ดแปดลังก็เจ็ดแปดตัวนี่ก็ถือว่าม่านมากครับ ม่าน พอได้กินครับ พอได้กับข้าว ส่วนใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจลงคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ